เวทีดีเบต โค้งสุดท้ายเลือกตั้ง หกหก ดีเบตนโยบายเศรษฐกิจกับ เก้า พรรคการเมือง แต่ละพรรคเนี่ยก็เน้นนโยบายสร้างงานสร้างอาชีพ แก้ปัญหาปากท้องลดค่าครองชีพ กระตุ้นเศรษฐกิจ บางพรรคเสนอด้วยว่านายกคนใหม่ต้องเป็นเซลแมนนะ ต้องไปค้าขายหารายได้ให้ประเทศ เพราะว่าไทยพร้อมทุกด้าน แต่ต้องปลดล็อก ต้อง upskill reskill ส่งเสริมการศึกษา ใช้เทคโนโลยีสร้างเศรษฐกิจ อัปเกรดการรักษาการประกันสุขภาพ นอกจากนี้ยังให้ความสำคัญกับการลดปัญหาคอร์รัปชัน เสนอให้ใช้ เอ ไอ มาจับทุจริตด้วย แล้วก็แก้ปัญหาฮั้วประมูล ไปฟังบางช่วงครับ
เราเป็นพรรคอยู่ข้างประชาชนมาตลอดนะครับ แล้วก็ได้มีการพิสูจน์ การทำเศรษฐกิจให้ดีมาตั้งแต่สมัยเป็นไทยรักไทยแล้ว เราก็จะขอโอกาสที่จะกลับมา
ปากท้องดีแบบก้าวไกลคือการที่การเติบโตทางเศรษฐกิจ ดอกผลจะต้องกระจายไปให้ทุกคนอย่างทั่วถึงเท่าเทียมค่ะ โดยมี สาม เป้าหมายด้วยกันนะคะ เรียกว่า สาม เอฟ จี หนึ่ง คือ Firm Ground สอง Fair Game สาม Fast Forward Growth ค่ะ